ยินดีสนั่นใบเตยอาร์สยามเรียนจบแล้วสวมชุดครุยสวยเป๊ะปัง ขึ้นแท่นคุณแม่ลูกหนึ่งที่สวยเป๊ะและเซ็กซี่สุดๆสำหรับใบเตยอาร์สยาม โดยที่ผ่านมาเราจะเห็นว่าเธอนั้นทำหน้าที่หลายอย่างมากๆ เป็นทั้งนักร้อง รับงานในวงการบันเทิงแทบไม่ได้พัก เลี้ยงลูกสาว เป็นแม่ค้าล่าสุดเธอประสบความสำเร็จทางด้านการเรียนแล้วจ้า โดยเธอได้โพสต์ภาพตัวเองมาในชุดครุย พร้อมเผยว่า 7 ปีที่รอคอย หนูใบมาใส่ชุดครุยแล้วนะคะ เหมือน 22 อีกครั้ง นิสิตมารายงานตัว เข้ารับปริญญาบัตรมสยามวันแรกตื่นเต้นมาก รับจริง 23 กุมภาพันธ์นะคะ บอกเลยค่ะว่านี่แค่ภาพมารายงานตัวนะคะ ถ้าวันจริงจะสวยขนาดไหนคะคุณแม่ ทางเราก็ต้องขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ